อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ท่านเศรษฐาพูดที่นิวยอร์ก
นายกเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กเช่นกัน
แต่ สะเทือนถึงบ้านเรา อืมอืม
ให้สัมภาษณ์ว่า
เรื่องของกัญชาเขามีการถามเรื่องนโยบายกัญชาเสรีบ้านเรา คุณเศรษฐาบอกภายใน หก เดือนนี้แหละ จะมีความชัดเจนมีการยกเลิกกัญชาเสรีอืม ภายใน หก เดือนจากนี้มีการพูดถึงเวลา
ที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องต้องลำดับเรื่องอย่างนี้ที่มันกลายเป็นเรื่องต้องลำดับเรื่องอย่างนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบกันยา
ค่ะ ประเด็นร้อน ค่ะ ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยก็คุณก็ส่งคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องภูมิใจไทยนำทีมออกมาตั้งโต๊ะแถลงประกาศที่จะผลักดันร่างพรบกัญชาฉบับภูมิใจไทยไอ้ฉบับที่มันค้างเติ่งมาจากรัฐบาลประยุทธ์นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงรัฐบาล เศรษฐาประกาศจะผลักดันไอ้เวอร์ชันนั้นไอ้ฉบับนั้นต่อ
ต่อ อยากจะขับเคลื่อนต่อไง มันยังค้างคาอยู่ อืม
ปรากฏว่า สิ้นเสียงคำแถลงประกาศจะผลักดันร่างพรบกัญชาฉบับภูมิใจไทยทางฝั่งนิวยอร์ก ท่านนายกเศรษฐาท่านก็ให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กท่านประกาศว่า
อืม
ขออีกหกเดือนภายในหกเดือนจะยกเลิกกัญชาเสรีจะมีการแก้กฎบัตรกฎหมายอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ใช่ ควบคุมร้านจำหน่ายเสรีต่างๆเท่านั้นแหละ
โอ้โห โอ้โหสนุกเลย
อืม
สนุกเลยสนุกเลย
ใช่ค่ะ
สนุกเลย
ภูมิใจไทยเนี่ยแหละสะเทือน เพราะว่าหาเสียงไว้ไง
สะเทือนเลย สะเทือนเลย
เป็นนโยบายที่หาเสียงไว้ด้วย
ท่าน
และจะขับเคลื่อน
และ ทันทีที่สิ้นเสียงคำประกาศ ขอเวลาหกเดือนที่นิวยอร์ก
ประกาศที่นิวยอร์กนะ
ที่นิวยอร์กทั้งฝั่งประเทศไทยทั้งฝั่งประเทศไทยคุณหมอชลน่านรมวสาธารณสุขก็
เมืองไทยเป็นไง ใช่ค่ะ action action ทันทีเลยเตรียมรื้อร่างพรบกัญชา
เด้งรับ ว่า
และที่สำคัญที่บอกว่าจะให้แต่ละบ้านปลูกได้ สิบห้า ต้นกัญชาเนี่ย เตรียมที่จะยกเลิกเงื่อนไขนี้ด้วย
ไฮไลท์สำคัญสำคัญจากปากของหมอชลน่านเมื่อวานก็คือ
ค่ะ
ข้อแรก ถ้าจะเอาร่างพรบกัญชาฉบับภูมิใจไทยเป็นตัวตั้งก็ได้แต่ขอรื้อนะแต่ขอรื้อนะ
ค่ะแต่ ขอรื้อมาดู
ไอ้คำว่าขอรื้อนะโอ้โหความหมายมันลึกซึ้ง
ค่ะ
ขอรื้ออย่างแรกๆจากปากของหมอชลน่านก็คือ
รื้อหมดอะ
ยกเลิกการอนุญาตให้ประชาชนปลูกกัญชาบ้านละ
สิบห้าต้น
ยกเลิก
จะยกเลิกอันนี้ก่อน
ถ้าเจอปลูกที่บ้านใครจับ
เออ
ประเด็นที่สองประเด็นที่สอง ส่วนของกัญชาที่มีสารเสพติด
ค่ะ
ในระดับที่เข้มข้นถึงที่สุด
อืม
ก็คือส่วนของช่อดอก
นี่แหละที่กฎหมายมันไปไม่ถึง
ช่อดอกเนี่ย ช่อดอกเนี่ยมันจะมีสารที่เรียกว่า
น่ากลัวสุด
ที เอช ซี
เยอะ ใช่
สารเสพติดสารเมาสารกล่อมประสาท
อยู่ที่ตรงนี้แหละหัวใจ
มันก็อยู่ที่ตัว ที เอช ซี และมันก็มีเยอะอยู่ในส่วนของช่อดอก
ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่างเบาๆนะช่อดอกกัญชามันต้องเป็นยาเสพติด
จะเพิ่มกฎกติกาตรงนี้
ต้อง กลับไปเป็นยาเสพติด
ใช่ค่ะ อาจจะมีกำหนดให้บางส่วน
ต้องกลับไปเป็นยาเสพติด
ใช่ค่ะ เป็นยาเสพติด
นี่คือบางตัวอย่าง
อันนี้แบบเริ่มต้นนะ เบาๆนะ ยังไม่รู้พอลงไส้ในกันไปแล้วจะขนาดไหน
สนุกไหม
ชัดเจนค่ะ หมายถึงคุณหมอชลน่าน ชัดเจนค่ะ